พูดเอาคนหัวเราะ ผมเจ็บผู้จังเว้ย
ตัวมันหน่อยละ
ถึงอยู่ หลายเติบอยู่ได้ล่ะ ป้าคือตะป้านั่นตะพดตรงมันนั่น
ได้แม่ครับบาทเดียวเต็มแห
กูล่าม
ไอ้กุยลาบเนี่ย
กูล่ามมาป้าหัวแข็งเนี่ยกูล่ามหลายกว่าหัวแข็งบ่ โอ้โห
แม่ครับเฮ้ย
ครับดี
คันของเฮาบ่ค่าเลย
มันตัวข้าอยู่ดอก
ตัวบ่ค่าแล้ว
อันนั้นนะขาวนะ เดี๋ยวดูมันบ่ได้เว้ยเอาบ่ได้เว้ย
บาทแรกครับบาทแรก
บาทแรกครับ บาทเดียวได้บ่หลายดอกบ่ได้เต็มผู้ที่ทำตัวกระบอกตีละแนวมัน
บาทเดียวครับบ่เต็มผู้สีหน่อยซ้ำ
เกือบ
เกือบ
ขาดทุนขาดน้อยนึง
มันจะขึ้นปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บอยู่เว้ย
นี่น่ะก็มูใหญ่ตีมันบนสูบน้ำ
บ่เห็นถ้ามันขึ้นนี่มันเข้าป่าใหม่
มันไปตะวันออกตีเขาไปยืนบังอยู่
บ่ไปทางขุดไปทางตกไปทางตีนเนาะ
ไปมันออกอยู่บองตะวันนั่นติตะวันประโดนติ
เห็นบ่
ประโดมาตัวหนึ่งจูหมู่หนึ่งอยู่
เออทางนั้นล่ะ
แดงๆมาบนที่เฮานั่งอยู่นี่คนเลื่อน พอเขาท้อเขาตีหลายแล้วก็มันหมอเนี่ยเนาะ
มันเข็ด
มันแลนหนีตีลูกมันก็ เลี้ยวเขาได้เว้ย มันตีแต่เวทแต่มันเว้ยมันตื่นกบดีเนาะเว้ย
กบมันลายเนี่ย
กบตัวบักไง
กบตัวใหญ่
กบตัวบักไง
โตเปะเปะนะ
ขนาด น้อยๆเนี่ยมันถือเนาะ น้อยๆมันขาบปั๊บด้วยได้
สวบเลยนะสวบดี
มันหมอหนึ่งท่านเอาเนื้อ
โอ้บ่ได้เอาน้ำแข็งมาเลย
หน่อยๆเนื้อ กบโยกย่างหน่อยๆปั๊บ
ตัวบ่เอาน้ำแข็งมา
กัดเพื่อไหนตัวหนึ่งให้ขวดไว้ <laughs> มันลำบาก ลำบาก <laughs> ว่าตัวบาด
โอ้ยเนาะ
ด้วยกันด้วยกัน
กันตัวใหญ่กันเนาะ
โอ้ยมันใหญ่
ตายไวคักเนาะ
ตาย
โอ้แหขาดเพิ่น
ขาดแต่รุ่นละมั้ง
ขาดอย่างติด
มันหาบ่เห็นเว้ย
ขาดไปทางไหน
เนี่ยบ่เห็นตีก็ของมันขาด แต่มันดีหมดก็มันก็สิได้ออก มันน่าออกแน่แล้วผู้ป้านาน้ำเนาะ <laughs> โอ้ติดหัวกูบ่ยังเลย กูสิเราทุนลงทุนเอา แป้งใส่หัวแล้ว <laughs> เขาก็ไปหาหมอแล้วไปเอายาที่ให้เขายาให้ หมอเขา ถึงน้ำมันก็บอกให้ไปเอา เนี่ยฝัน
เป็นคน
ลงเกกำมีมั้งนะ เอาลงได้บ่ คือบอกคือบอกลง ถ้าบ่ลงก็ติดหัวเลยได้ เดี๋ยวให้มันไปขึ้นก่อน แล่นไปติดหัวเฮ็ดหยัง
มันสวบหัวพอดีเลย
มอง 2 เส้น ทาง 2 เส้นครึ่ง แม่นบ่ กระใจกะสิถือหลายที่ทางที่ผ่านใจ มันเน่า
ต้นปวดบ่
โอ้ มันเน่าเร็วโพด หมอ โอ้ยแหลมแล้ววะ
ครับ
ตัวนี้ปลาโดมันน่ะ มันแล่นพุ่นว่า พาวขึ้นอย่างเร็วพุ่นว่า มันย่านมันขบ
ปลาโดมันแล่น
มันแล่นเนี่ย มันมาทั่ว อันนี้พุ่นว่า เดี๋ยวมาอีกนิดนึง ใส่มอง พาวขึ้นมาอย่างเร็วพุ่นว่า
โอ้ เกือบเต็มคู่นี่วะ
เกือบดิ เกือบนี่มันครึ่ง
เอาไปล้างน้ำบ่
ไปอยู่